สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องสาธิตคือเก่าครับ ยามมื้อแลงวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง พ้อกันเป็นประจำทุกมื้อ เอาเบิ่งเมนูเลยพี่น้อง มื้อนี้มีหยัง โอ้ ไข่ เขาเอิ้นว่าคั่วพวงไข่พี่น้อง เอา อันนี้ก็อิหยัง ผัดเส้น ผัดอบกุ้ง <laughs> เพิ่นเอิ้นอิหยัง เอิ้นบ่ถืกพี่น้อง อันนี้คั่วพวงไข่ มืดๆ จักหน่อยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ ชัดเจนบ่ ขอโทษขออภัย อดทนเบิ่งเอาจักหน่อยเนาะพี่น้อง <laughs> ฝากจักหน่อยครับ ถ้าเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้แหน่ทางช่องสาธิต จั่งสิบ่พลาดในคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำพี่น้อง ก็ทางช่องสาธิตนี่ล่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ เอามาแซ่บๆ กันเลยพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียว จวดจวด เบิ่งจั่งใด แจ่วบองเจ้าประจำคือเก่า นี่ ใส่น้ำอุจุ ผักแกบแกมก็มี ผักกาดคือเก่าพี่น้อง ดีอยู่ ขอ เอาเรื่องพี่น้องกินข้าวนำกัน เอาใส่เบิ่ง ไฟสดตัวนำ เข้าท่าปานเด้อต่อพี่น้อง บ่ได้กินโดนอยู่ เห็นบ่ มันค่ำ มันแม่นมันค่ำพี่น้อง มันครึ้ม ฝนตกเบิดมื้อมื้อเนี่ย ทั้งแฮงทั้งริน เข้าท่าไหม เย็นสบาย ตกแฮง ทั้งรินพร้อม บ้านไกลทางนี่เสียงดังอีกหน่อยครับ บ่ได้ไปท่งไปท่ามัน อบวุ้นเส้นใส่กุ้ง โอ้ ตัวใหญ่ ไข่น้อยมัน <laughs> จ้ำน้ำ คักเลย <laughs> อบวุ้นเส้น หมูจุ มีน้ำให้ซดพร้อม แจ่วบอง นัวๆ ซดน้ำใส่นำ แจ่วบอง นัวๆ หอมๆ แจ่วบอง วุ้นเส้น ได้นำกัน เข้ากันเลย มันสบายพี่น้อง มือเปิดพัดลมเลย อากาศดีมื้อนี้ แจ่วบอง โอ้ จัดว่าคักอยู่คือกันพี่น้อง <coughs> กินส่ำนี่แหละครับ บ้านเฮา ประมาณนี้ ฝากพี่ตอนน้องไว้คือเก่า มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ทางช่องสาธิตนี่ล่ะ จั่งสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ฟ้าใหม่ฝนใหม่ก็ระมัดระวังสุขภาพแหน่พี่น้อง ฝนใหม่แข็ง ฝนมันค่อนข้างสิเป็นหวัดเป็นไข้ ฝนใหม่ฟ้าใหม่ฝนใหม่ เพิ่นว่าเทิงฟ้าลงเทิงหยัง พร้อมตึมตำตึมตำ ระมัดระวังกันแหน่เด้อครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ทางช่องสาธิตก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ฝากเล็กๆ จักหน่อย กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ดีครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ